สวัสดีครับสำหรับ Revit Weekly สัปดาห์นี้ก็มาในเรื่องง่ายๆ สบายๆนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ Mirror นะครับ พอดีมีพี่ท่านหนึ่งแกลงเรียนทะเบียนกับผมแล้วเจอปัญหา เกี่ยวกับลูกค้าต้องการแก้แบบนะครับ ให้ Mirror จากซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยครับ แต่แกทำโมเดลเสร็จไปแล้วไม่อยากรื้อทำใหม่ครับ ก็มีวิธีการง่ายๆก็คือ ให้เราคลิกที่แถบ Manage นะครับ แล้วเลือก Position จากนั้นครับกดคำสั่ง Mirror Project สมมติว่าผมเลือกจาก North to South ผมก็คลิก North to South นะครับ ก็รอโปรแกรม generate นิดนึงโปรแกรมก็จะแจ้งว่าการ Mirror ได้ success เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ก็กดโอเค เราลองมาดูกันครับว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า เห็นไหมครับ สังเกตว่ามานั่งจะกลับมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับ เราลองมาเช็คตามหน้าชีตดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า หน้าชีตตัวอักษรอะไรยังอยู่ครบนะครับ ซึ่งปัญหาที่พบอาจจะเป็นพวกตัวอักษรกระโดดนิดหน่อยนะครับ เราค่อยมาแก้ไขเอาทีหลัง ส่วนมากจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ครับ นี่ครับ เกิดปัญหานิดนึง เรื่องตัวอักษรกระโดด ตัวนี้เรามาแก้ไขทีหลัง ก็ดีกว่ามานั่งรื้อโมเดลแล้วทำใหม่ครับ นี่ก็กระโดดนิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับการ Mirror ที่เหลือก็แค่ไปจัดรูปแบบจัดตำแหน่งแบบใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ